สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเราสามคนนะคะ ก็จะพาทุกคนไปรีวิวอาหารพื้นเมืองของภาคเหนือที่ร้านเฮือน
เฮือนเพนค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะส้มโอนะคะ
ซิดนีย์ค่ะ
พิมพ์ค่ะ
ก่อนอื่นเลยซิดนีย์นี่เป็นคนภาคเหนือหรือเปล่าคะ
เป็นคนเชียงใหม่ค่ะ แต่ไปโตที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ แล้วพิมพ์ล่ะคะ
เป็นคนโคราชค่ะ
อ้าว งั้นอย่างนี้ซิดนีย์และพิมพ์นี่เคยกินอาหารภาคเหนือหรือเปล่าคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเหมือนกันค่ะ
เราก็ไม่เคยเหมือนกันค่ะ งั้นวันนี้เราไปกินอาหารภาคเหนือกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านเฮือนเพนกันแล้วค่ะ ร้านเฮือนเพนนะคะ ตั้งอยู่แถวคูเมืองตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ เปิดมามากกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ พิมพ์กับซิดนีย์นะคะ มีความคิดอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับบรรยากาศร้าน
ก็บรรยากาศร้านนะคะ ตกแต่งไปด้วยสไตล์ล้านนาเข้ากับแบบอาหารพื้นเมืองมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะกินอะไรกันดีคะ
วันนี้อาหารที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็คือแกงคั่วโฮะค่ะ ส่วนวิธีการประกอบอาหารนั้นเป็นยังไงไปรับชมแอนิเมชันกันเลยค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทำอาหารพื้นบ้านล้านนา แกงโฮะ โฮะแปลว่ารวมหรือการนำเอาอาหารหลาย ๆ อย่างมารวมกัน โดยมีการปรุงรสตามใจชอบหรือเติมบางอย่างเช่น วุ้นเส้น หน่อไม้ และการแต่งกลิ่นโดยใส่ใบมะกรูดหรือตะไคร้ ปัจจุบันนิยมใช้ของสดในการปรุงและใช้แกงฮังเลเป็นเครื่องปรุง ส่วนผสมของแกงโฮะนั้นประกอบด้วย วุ้นเส้น หน่อไม้ดอง ถั่วฝักยาว มะเขือพวง มะเขือเปราะ ตำลึง พริกขี้หนู ตะไคร้หั่น ใบมะกรูด ต้นหอมซอย ผักชีซอย น้ำมันพืช กะทิ แกงฮังเลและผงฮังเล ในส่วนของเครื่องแกงนั้นประกอบด้วย พริกแห้ง พริกขี้หนู หอมแดง กระเทียม ตะไคร้ซอย ข่าซอย กะปิหยาบ เกลือ วิธีการทำแกงฮังเลมีดังนี้ หนึ่ง โขลกเครื่องแกงรวมกันให้ละเอียด แช่วุ้นเส้นให้พอนุ่ม ตัดเป็นท่อน สอง ผัดเครื่องแกงกับน้ำมันจนมีกลิ่นหอมแล้วใส่ไก่ลงไปพร้อมกับผักที่สุกยากตามด้วยหน่อไม้ สาม เติมน้ำเล็กน้อยใส่วุ้นเส้นที่เตรียมไว้และผัดให้เข้ากัน สี่ หลังจากนั้นใส่ผงฮังเลตามด้วยแกงฮังเล พอคลุกเคล้าเข้ากันเสร็จปุ๊บ เราจะใส่กะทิตามด้วยผักสุกง่ายและผัดต่อจนมันสุก เท่านี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็ได้มาถึงกันแล้วนะคะ มีแกงคั่วโฮที่เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้ กับออเดิร์ฟเมืองน้ำพริกอ่องค่ะ
ค่ะ งั้นพวกเราจะไปกินกันเลยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนแรกที่อาหารเอามาวางก็รู้สึกได้กลิ่นเครื่องเทศแรงมาก ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ชอบ แต่พอกินไปก็อร่อยมากค่ะ ทั้งๆที่เป็นคนที่ไม่กินผักค่ะ
ค่ะสำหรับเรานะคะเราคิดว่าอาหารจานนี้นะคะ รสชาติเหมือนอาหารแกงที่บ้านเราค่ะบ้านเรานะคะเป็นคนภาคกลางก็จะแกงอารมณ์แบบคล้ายๆนี้ค่ะมันจะมีความได้กลิ่นมะกรูดขึ้นมาแล้วก็มีรสชาติเค็มๆนิดหน่อยค่ะเหมือนแกงบ้านเราเลยแล้วก็ พวกผักพวกอะไรอย่างงี้ก็ผัดให้มันกลมกล่อมแบบเปื่อยที่เราสามารถกินได้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ ไม่หยะแหยงผักอะค่ะซึ่งแบบสามารถรับประทานได้แล้วก็อร่อยด้วยค่ะเป็นเมนูที่น่าลิ้มลองค่ะ
ก็หลังจากได้ชิมนะคะก็รสชาติเหมือนผัดพริกแกงจะออกแนวเค็มๆแล้วก็ได้กลิ่นเครื่องเทศมันตีขึ้นมารวมๆแล้วอร่อยค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวอาหารพื้นเมืองที่ร้านเฮือนเพนค่ะสำหรับทุกคนนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะมาชิมอาหารพื้นเมืองตามพวกเรานะคะ ก็ตามมาจาก location ที่เราปักไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมมาชิมแกงโฮะของภาคเหนือด้วยนะคะขอบคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ